สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลองที่เรียกว่าสีเต้นระบำนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือนมนะครับ สีนะครับ จะเป็นสีน้ำสีโปสเตอร์ สีผสมอาหารก็ได้หมดเลยนะครับ สไลด์นะครับ กรรไกร หลอดสำหรับดูดนะครับ แล้วก็ cotton bud นะครับ เรามาทำกันเลย อย่างแรกเอานมใส่ลงไปในจานก่อนนะครับ ใช้จานพลาสติกหรือจานอะไรก็ได้นะครับ ต่อไปเอาหลอดดูดสีนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปได้เลย ทำเป็นจุดๆนะครับ โอเค ต่อไปเรานำ cotton bud มาจุ่มกับสไลด์นะครับ ต่อไปเราลองจุ่มดูนะครับ ดูสิครับ เห็นไหมครับ มันกระจายเลยนะครับ ด้วยคุณสมบัติของสไลด์ที่เป็นกรดและนมที่เป็นเบสนะครับทำให้มันกระจายได้นะครับ นี่เลย สามารถทำเล่นที่บ้านได้เลยนะครับ แตกตัวด้วย สนุกมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ